สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาเจอนี่นะคะ ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นเตาถ่านค่ะ ที่ว่าพังแล้วผุแล้วนะแล้วก็แม่ก็เขวี้ยงทิ้งมาแถวนี้นะคะ ในเตาถ่านแบบนี้นะคะ จะมีดินเผาเนี่ยค่ะ ดินเผาแบบนี้เราสามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้นะเนี่ยที่เป็นแข็งๆแบบนี้วันนี้เราก็จะเก็บดินเผาแบบนี้ค่ะ เอาไปใช้ประโยชน์เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเราจะเอาดินเผาแบบนี้เนี่ยไปทำอะไรได้บ้างค่ะ แต่ตอนนี้ขอเก็บไปก่อนนะคะ หลังจากที่เราเก็บดินเผามานะคะ นี่หักได้ตั้งหลายอันเนี่ยพอได้มาแบบนี้ทีนี้เราก็จะ จัดการนะคะ ให้เล็กลงโดยเอาค้อนเนี่ยค่ะ มาทุบๆนะคะ ทุบให้เล็กๆค่ะ เพื่อที่เราจะเอาไปใช้ประโยชน์นะคะ อันนี้ก็ ทุบอันเล็กอันใหญ่ได้หมดเลยนะคะ ก็แล้วแต่ประโยชน์ที่จะเอาไปใช้ค่ะ เล็กๆใหญ่ ๆนะคะ อันนี้ก็ทุบให้หมดเลยค่ะ มันจะทุบง่ายนะคะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยฝนเพิ่งตกไปด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้มันก็ทุบง่ายอยู่แล้วค่ะ มันจะมีแบบบางแผ่นก็หนาบางแผ่นก็บางๆค่ะ หลังจากที่ทุบเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอามาใส่กระแป๋งไว้อย่างเดิมนะ เพื่อที่จะเอาไปล้างน้ำค่ะ ไม่ใช่เอาไปทำอะไรนะ เอาไปล้างน้ำ ก็ล้างหลายๆน้ำเลยนะ ให้แบบว่า สะอาดสะอาดให้น้ำใสๆเลย ก็แล้วแต่ประโยชน์ที่จะเอาไปใช้นะคะ แต่ถ้าจะเอาไปใช้ประโยชน์แบบที่เราจะทำให้ดูนี่ก็คือจะล้างให้น้ำใสๆเลยค่ะ หลังจากที่ล้างจนน้ำใสเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาเริ่มทำการปลูกกันเลยค่ะ ก็คือโหลนี่นะคะ เราทำการล้างเมื่อคลิปก่อนตามไปดูได้นะ แรกๆเนี่ยมันเคลอะเกลอะกรังนะ เป็นคราบ น้ำคราบตะกันน้ำค่ะ แต่ตอนนี้สะอาดกิ๊กเลยนะคะ ไม้มงคลที่เราจะเอามาปลูกในโหลแบบนี้ก็จะมีอโกนิมานะคะ เพชรน้ำหนึ่ง แล้วก็เศรษฐีเรือนนอกค่ะ อันนี้ก็จะแบบว่าจัดให้สวยๆอย่างกับที่เราทำการ จัดดอกไม้ไปเลย แต่อันนี้ก็คือเป็นการจัดใบไม้ค่ะ ขอบอกว่าวิธีนี้เนี่ยสามารถอยู่ได้นานมากๆจนกว่าเราจะแบบว่าเบื่อกันไปเลยนะคะ พอจัดเสร็จเรียบร้อยทีนี้ก็เอาใส่โหลค่ะ เสร็จแล้วก็เอา ดินเผาที่เราทุบไว้นะ เอามาใส่ลงไปในโหลค่ะ ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยเก็บกักความชื้น แล้วก็ยังทำให้รากของต้นไม้เนี่ยชอนชัยได้ดี แล้วก็อีกอย่างดินเผาแบบนี้ก็จะมีความเย็นด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ขอบอกว่าสวยมากๆด้วยนะคะ สีก็จะเป็นแบบแดงๆหน่อยๆแบบนี้นะคะ พอเราจัดเรียงเสร็จเรียบร้อยทีนี้เราก็จะทำการเอาน้ำใส่ ทีนี้เราก็ไปหาที่วางสวยๆในบ้านกันได้แล้วค่ะ เอาวางบนโต๊ะทำงานก็ได้นะคะ นอกจากนั้นนะคะ ดินเผาแบบนี้เนี่ยเรายังใช้ในการรองก้นกระถาง พวกไม้ใบต่างๆบอนสีหรือไม่อาจจะเป็นพวก ไม้มงคลต่างๆค่ะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ดีมากๆเลย ไม่มีเชื้อราและทำให้การระบายน้ำได้ดี แล้วก็ยังมีความชื้นเหมาะสมที่รากพืชเนี่ยจะชอนชัยได้ดีด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ อิฐแบบนี้เนี่ยสามารถเอามาใช้ในการปลูกพวกกล้วยไม้ได้ค่ะ อย่างเช่นนี้นะคะนี่อันนี้เป็นฟาแลนนะคะ หรือว่ากล้วยไม้อย่างอื่นเนี่ยสามารถใช้ได้เลยค่ะ ตัวนี้จะมีความชื้นน้ำเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาดูดน้ำลงไปแล้วก็คือมันจะมีความชื้นอยู่ได้นานนะคะ สามารถที่จะช่วยให้รากของกล้วยไม้เนี่ยมีความชื้นอยู่ได้นาน อันนี้เราก็ใช้ถ่านด้วยใช้อิฐด้วยถ้าเราหาได้นะก็เอามาผสมกัน หรือว่าจะใช้เป็นอิฐอย่างเดียวเลยก็ได้นะคะ อิฐแดงแบบนี้ค่ะ และนี่นะคะก็คือประโยชน์ของอิฐแดงค่ะ เจอที่ไหนนะเก็บไว้เลยค่ะ อาจจะเป็นพวกเตาถ่านนะคะ หรือว่าเป็นพวก อิฐก่อสร้างอิฐแดงหักๆสามารถเอามาใช้ได้นะคะ ที่เราเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาใช้ในการผ่าชิ้นตาของบอนสีด้วยค่ะ แต่ต้องแบบว่าทุบให้ป่นๆหน่อยนะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะ ข้อดีของตัวนี้ก็คือเขาไม่มีเชื้อรานะคะ แล้วก็สามารถเก็บกักความชื้นได้ดีค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ ถ้าเจอก็เก็บไว้นะคะ อย่าทิ้งค่ะ ตัวนี้มีประโยชน์มากๆเลย ก็ลองหามาทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ